สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครัวพวงมาลัยนะคะ ครัวที่จะพาทุกคนทำเมนูอาหารง่ายๆค่ะ วันนี้ขอเสนอเมนู แกงปลาแห้งใส่เส้นร้อนนะจ๊ะ เส้นร้อนหรือว่าวุ้นเส้นนะคะ เตรียมส่วนผสมเสร็จแล้วไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็เอาปลาแห้งของเราไปแช่น้ำนะคะ แล้วก็เอามาต้มค่ะ เราจะต้มให้ปลาแห้งของเรานิ่มดีเลยนะคะ แล้วก็มาเตรียมพริกแกงเลยค่ะ ใส่ข่าลงไปนิดหน่อยตำให้ละเอียดนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยเม็ดผักชีค่ะ แล้วก็พริกแห้งตามชอบนะคะ ตำให้ละเอียดเข้ากันดีเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่กระเทียม ตามด้วยหอมแดงนะคะ ตำให้ละเอียดเข้ากันดีแล้วเราจะใส่กะปินะคะ กะปิก็ใส่สักประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งก็พอค่ะ ตำให้เข้ากันเลยค่ะ ตำพริกแกงเสร็จแล้วก็ไปเตรียมอย่างอื่นต่อนะคะ วุ้นเส้นอันนี้ใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งนะคะ แช่น้ำ เราจะตัดให้มันสั้นลงเพื่อจะได้ทานได้สะดวกนะคะโอเค แวะมาดูปลาแห้งด้วยนะคะ พอดีสุกเลยค่ะ นิ่มดีแล้วก็ตักขึ้นพักไว้นะคะ ตักขึ้นพักให้เย็นแล้วเราจะไปฉีกเอาเฉพาะเนื้อนะคะ จะได้ทานได้ง่ายๆค่ะส่วนน้ำต้มปลาแห้งเราจะไม่ทิ้งนะคะ เราจะเอาไปกรองเอาก้างปลาออก เราจะใช้ทำเป็นน้ำแกงค่ะ
หนูเอาโรตีตัดครึ่งมาให้มะนาวหนูเอาตัดครึ่งหนูเอาตัดครึ่ง
ขออภัยในความกล้องมัวด้วยนะคะ พอดีน้ำแกงมันร้อนมาก โอเคค่ะ
หล่อไปให้มันกิน
ค่ะ เราเตรียมเครื่องเสร็จแล้ว ปลาแห้งแกะแล้ว วุ้นเส้น แล้วก็ผักชี แล้วก็ซอยไว้เรียบร้อยแล้ว ไปเริ่มแกงกันเลยค่ะ เราเอาน้ำต้ม ต้มปลาแห้งเมื่อกี้นะคะ ตั้งไฟให้เดือด แล้วก็ใส่พริกแกงที่เราตำไว้ลงไปละลายเลยค่ะอย่าลืมน้ำล้างครกของเราด้วยนะคะ เคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งให้น้ำแกงเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ น้ำแกงเราเดือดดีแล้วเราจะใส่เนื้อปลาแห้งที่เราแกะไว้เลยค่ะ ใส่ลงไปเลย คนผสมให้เข้ากันเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำแกงเดือดอีกสักรอบนะคะ ระหว่างรอน้ำแกงเดือดเราก็สามารถปรุงรสได้เลยค่ะ วันนี้เราจะใส่เป็นปลาร้านะคะ ก็ตามชอบเลยค่ะ ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ ตอนนี้ก็สามารถชิมรสได้เลยนะคะ รสชาติก็ปรับได้ตามชอบเลยค่ะ ได้รสที่เราชอบแล้วต่อไปเราจะใส่วุ้นเส้นเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อปลาเราสุกอยู่แล้วค่ะ ใส่วุ้นเส้นที่เราแช่ไว้ลงไปค่ะ คนผสมให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้เราจะรอให้วุ้นเส้นสุกใสดีนะคะ ชิมรสอีกรอบก็ได้ค่ะ เพื่อความมั่นใจนะคะ วุ้นเส้นเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลย เราก็จะโรยหน้าด้วยผักชี เพื่อความหอมและก็สวยงามนะคะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงแกงปลาแห้งใส่เส้นร้อนหรือว่าวุ้นเส้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมมากเลยค่ะ ไปตักเสิร์ฟกันได้เลย ตักเสิร์ฟเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะโรยผักชีเล็กน้อยนะคะ เพื่อเป็นการตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบเมนูอาหารง่ายๆ ฝากติดตามครัวพวงมาลัยด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ